หอมแดงกับพริกที่เฮาตำไว้ค่ะพี่น้อง อร่อยมาก เอายัง ข้าวเบื่อค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่แช่น้ำไว้สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเด้อค่ะพี่น้อง หมูเป็นตอนโคโลเคเล่บ่
เก
หอม
รียมๆ
เกรียมเกรียมเนาะ จากนั้นค่ะพี่น้อง หน่อไม้เอาไปเคี่ยนน้ำยานางอยู่ในนี่แล้วเด้อจ้ะ เทลงไปจ้า โอ้ย หอมแดงกับพริกที่เฮาตำไว้ค่ะพี่น้อง ตะไคร้ทุบจ้า นี่ ใบมะกรูดฉีกจ้า ฉีกน้ำเด้อเพิ่นว่ามันจังหอมเนาะ อ่า ตัวนี้ก็ฉีกนะคะ กลัวไม่สะใจก็ใส่ลูกระเบิดลงไปอีกจ้า นี่ข้าวเบื่อที่เฮาตำไว้ค่ะพี่น้อง อืม คนให้เข้ากันก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง พุ่นนะโอ้ยพุ่นนะควัน ห่วยห่วยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ดอกเกลือจ้าหน่อยนึง น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง เออนี่อู้หอมคัก แล้วก็ที่เด็ดน้องเบลมักค่ะเด้นี่ พี่ก็มักคือกัน
ไม่ใส่ไม่แซ่บ
บ่ใส่บ่แซ่บเพิ่นว่าพูนนะบู๊ย น้ำปลาเอากินจักหน่อยนึงค่ะพี่น้อง จึกเดียวค่ะ โอเคบัดนี้ คนจ้ะ
มนุษย์
อื้อหือ มนุษย์บ่ มุกเธอนี่แบบเยอะมาก อืมพุ่นนะ อ่า ปิดฝาค่ะบัดนี้ฟืบถ่าจักประมาณสิบ สิบนาทีเด้อค่ะพี่น้อง บู๊ย หมกหน่อไม้ค่ะพี่น้อง บู๊ย ฮ้อนๆเลยจ้ะ คนก่อน อื้อหือ มันใหม่บ่น้องเบล <laughs> ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า
แปลว่าได้อยู่นะพี่น้อง สีสันค่ะ อืม
อื้อควัน
หอมไหม
หอม
หอมหรือหอมกลิ่นไหมหรือหอมกลิ่นแบบว่า
หอมทั้งสอง
<laughs> อีหลีบอก
<laughs> ไม่
บ่บ่ใหม่ดอกนี่ ได้อยู่ได้อยู่ อู้ตอนหมูฉันแบบอลังการแห่งเธอ ชิมได้แบบนี้ เดี๋ยวนะ อร่อยมาก เอายัง
ยัง
อืม อร่อยมาก แซ่บอุ้ยน้องเบลอร่อยมาก คือไม่ต้องปรุงเพิ่ม แซ่บแห้ง ใส่ผักลงไปจ้ะ ผักกระแยงผักอีตูต้นหอมค่ะ นี่ ข้นจ้ะบัดนี้ นี่
อุ้ยใส่ผักลงไปแล้วหอมมาก
น่ากินไหม
น่ากิน
น้องเบลจะกินไหม
กิน
อื้อหือ นะ อู้เหนียวตุ๋ยเลยเนาะคุณน่ะ ตอนแรกใส่น้ำหลายอย่างแบบเพิ่นบ่เป็นเนาะจ้ะ ย่านเพิ่นเป็นแกงหน่อไม้นะบ่เป็นหมก อืม นี่ค่ะพี่น้อง บู เหนียวตุ๋ยเลยจ้ะ อืม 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 สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel มาค่ะทุกคนมื้อนี้มวยได้เมนูหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเลยค่ะพี่น้องคิดอยากเนาะจ้ะ ข้าวแลงนำกันเด้อค่ะพี่น้องนี่ ตอนใหญ่ๆเลยค่ะ หมู อืม กินกับปลาส้ม ทอดกรอบสมุนไพรนะคะ ของป้าดาด้าพี่น้อง อืม อืม อืมหอมสมุนไพรค่ะพี่น้อง มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆเนาะปลาส้ม หอมสมุนไพร อันนี้เพิ่นเฮ็ดจากปลาจีนนะคะพี่น้อง ทำจากปลาจีนนะคะ อืมกินกับหมกหน่อไม้ คักค่ะเด้อนี่ เทลงนี่พี่น้อง หอมเครื่องสมุนไพร ยงใส่กับอันนี้ หมกหน่อไม้ กินกับมะเขือพวงค่ะพี่น้อง มาลองอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง ปลาร้าทอดกรอบสมุนไพร อันนี้เป็นโตเด็ดเลยนะจากของปลาดาดา ทำเองทุกขั้นตอน อืมแซ่บ ทำจากปลากระดี่แล้วก็ปลาสร้อย อันนี้เพิ่นทำสดใหม่ทุกวันนะคะพี่น้อง ให้สดใหม่ทุกมื้อ กรอบหอมสมุนไพร กินเล่นๆก็แซ่บเลย เทลงนี่ กรอบแซ่บนัว เข้มแล้วก็ หอมกลิ่นปลาร้านิดๆ อันนี้เพิ่นเก็บได้สี่ห้าเดือนนะคะพี่น้อง เก็บได้สี่ห้าเดือน กินกับหมกหน่อไม้ก็แซ่บค่ะ เข้ากัน เอามาเท ท็อปเลย หมกหน่อไม้ ฮ้อนๆ อากาศก็ฮ้อนเนาะค่ะพี่น้อง ใส่กับ ทั้งผสมปลาร้า เข้าไปนำจ้ะ อร่อย แซ่บ เอาเทใส่ในหมกหน่อไม้ ยำกรอบๆนำนะพี่น้อง อืม หวานคักเลยพี่น้อง ร้อนเว่อร์ หน่อไม้ ฮ้อนๆอยู่จ้ะ ร้อน ฮ้อนครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยว ไปกินต่อหลังคลิปเนาะค่ะฮ้อน <coughs> เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆหอมๆเนาะจ้ะ กินกับปลาส้มทอดกรอบสมุนไพรของป้าดาดาเนาะค่ะแซ่บกรอบ หอมเนาะค่ะพี่น้องหอมสมุนไพรเพิ่นเฮ็ดจากปลาจีนเนาะค่ะปลาส้มทำจากปลาจีนแล้วก็ทอดโดยการอบแล้วก็ทอดสลัดน้ำมันเนาะจ้ะมันเฮ็ดให้กรอบโดนค่ะพี่น้องอันนี้กระปุกนึงนี่ก็เก็บได้สี่ห้าเดือนเด้อค่ะกะเมนูยอดฮิตของป้าดาดาเนาะค่ะปลาร้าทอดกรอบสมุนไพรของป้าดาดาอันนี้เป็นเมนูเด็ดเพิ่นเลยเด้อจ้ะลองไปตำเด้อค่ะพี่น้องมันจะมีความเข้มความเปรี้ยวนิดๆแล้วก็หอมปลาร้าแซ่บนัวเนาะค่ะพี่น้องกินกับหยังก็แซ่บค่ะกินเล่นๆก็แซ่บกินกับข้าวสวยก็อร่อย อันนี้หนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองกระปุกสามร้อยบาทแล้วก็ซื้อสามกระปุกแถมหนึ่งกระปุกห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ถ้าผู้ใดซื้อสี่กระปุกเพิ่นแถมสองผลด้วยค่ะพี่น้องราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนาะค่ะแซ่บกรอบหอมสมุนไพรมากๆควรมีติดบ้านนะคะทุกคน ปลาส้มแล้วก็ปลาร้าทอดกรอบของปลาดาดาเนาะปลาส้มทอดกรอบปลาร้าทอดกรอบ คือเก่านะคะพี่น้องถามว่ากินสดลวดกินมุ่มม่ามกินบ่สุภาพจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะค่ะพี่น้องกินข้าวกับบ่อยากแสบนิดนึงกินข้างนอกเนาะค่ะพี่น้อง กำลังสั่งไฟมาถ้าไฟมากอะคือสิได้กินในบ้านค่ะพี่น้องก็คือเก่านะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบพระคุณจากใจค่ะแล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยน้ำเนเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ